ส่วนข้างหน้าของผมนี่ก็คืออ่า ปราสาท ฮิโนกินะครับปราสาทฮิโนกิ ก็คงมาจาก ฮิโนกิแลนด์เนี่ยนะครับ นะครับโทโทโร่สตอรี่นะครับเป็นการ์ตูนยอดฮิตของ ญี่ปุ่นเรื่องหนึ่งนะครับ โทโทโร่สตอรี่ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อ่าฮิโนกิแลนด์นะครับเป็นสถานที่ที่จำลอง เมืองญี่ปุ่นไว้ที่นี่ที่เชียงใหม่นะครับ เราจะไปดูกันว่าข้างในมันมีอะไร ให้ถ่ายรูปให้เที่ยวกันบ้างนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆเลยครับ ตรงครับตรงนู้นเป็นทางเข้าครับ ครับ ก็จะมีอ่า นะครับทางเข้าก็มีคนถ่าย ขายน่าจะเป็นซื้อตั๋วก่อนนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่นะครับ นะครับจะมีป้ายว่าฮิโนกิแลนด์ครับ นี่ครับตรงนี้ก็เป็นเมือง คล้ายจำลองทางเข้าครับนี่ครับเป็นจุดน่าจะเป็นจุดถ่ายรูปอันหนึ่งนะครับ ด้านในพอเข้ามาด้านในครับอันนี้ก็จะเป็นอ่า เป็นแผนที่ครับ แผนที่ที่อ่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีคร่าวๆก็มีปราสาท ฮิโดกินะครับก็จะมีจะเป็นทาวมี อุโมงค์ดอกไม้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น บริการเช่าชุดแต่ส่วนใหญ่เป็นชุดยูคาตะนะครับ ยูคาตะก็จะประมาณ นี่นะครับ ครับส่วนด้านนอกก็จะเป็นด้านในก็จะเป็นสถานที่ต่างๆครับเดี๋ยวเราเรา จะเข้าไปดูกันนะครับ เป็นคร่าวๆครับ อันนี้ก็คล้ายจะเป็นอ่า ศาลหรือศาลาที่ในญี่ปุ่นที่เขาเดินผ่านกันนะครับ นะครับ
เป็นเหล็ก
นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่าศาลศาลคล้ายๆเป็นศาลานะครับ สีแดงๆเนี่ยครับในญี่ปุ่นมีค่อนข้างจะเยอะครับ ส่วนข้างหน้าของผมนี่ก็คืออ่า ปราสาท ฮิโนกินะครับปราสาทฮิโนกิ ก็คงมาจาก ฮิโนกิแลนด์เนี่ยนะครับ นะครับ เป็นปราสาทฮิโนกิครับ ข้างบน ไม่แน่ใจว่าขึ้นไปได้ไหมต้องลองไปดูก่อนว่าขึ้นได้ไหม
ตัวแล้วก็ถ่ายถ่ายรถเตยด้วยนะ
คนละเสาเหรอ
ตรงกลาง
ไม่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 ได้ครับไม่เห็น
ย้อนแสง
อยู่ตรงเนี้ยแล้วเอาอันนั้นเป็น background
ส่วนตรงนี้ก็เป็นอ่า ฮิโนกิช็อปนะครับ ตรงนี้ครับเนี่ยผมทำให้ดูตรงนี้ครับ เป็นฮิโนกิช็อปน่าจะขายพวกไอศครีมนะครับ อะไรอย่างนี้นะครับเป็นของของฝากของที่ระลึกนะครับ ลองดูก่อนครับว่ามีอะไรขายบ้าง นี่เป็น ราคาไอศครีมนะครับ ก็ผมสั่งชาเขียวไปนะครับ ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วครับไอศครีม ชาเขียวนะครับ นี่ครับ มาลองกินดูครับ อืม มันเป็นชาเขียวแบบบ้านเรานะครับ รสชาติก็อร่อยอยู่ครับ ราคายี่สิบห้าบาทครับ ก็โอเคอยู่นะครับ รสชาติอร่อยอยู่ครับ แต่วันนี้อากาศมันค่อนข้างที่จะร้อนครับก็เลยอาจจะ ละลายไวนิดนึงครับ ตรงในก็จะเป็นของขายของที่ระลึกแต่ว่า ครับ อร่อยนะครับแต่ขอกินไอศกรีมก่อนครับ อืม นี่ในส่วนของที่เขาให้อาหารปลาคาร์ฟนะครับ เยอะทีเดียว เป็นปลาคาร์ฟนะครับ อันนี้เราจะขึ้นไปด้านบนของ ปราสาทฮิโนกินะครับ ว่าจะมีอะไรบ้าง เรามาลองไปดูกันครับ ก็จะเป็นพวก ชุดกิโมโนนะ ครับรอบๆก็จะมี จุดชมวิวนะครับ เดี๋ยวดูจากด้านบนนะครับ ก็มีพวกอ่า นินจานะครับแล้วก็ อันนี้เป็น ซามูไรด้วยครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ ชั้นนี้ก็จะเป็นอ่า ส่วนใหญ่เป็นพระพุทธรูปนะครับ รูปกวนอิมนะครับ แล้วก็เป็น นี่ครับ พระพุทธรูปครับ เราลองไปดูอีกชั้นมีอีกชั้นหนึ่งครับ อีกชั้นหนึ่งมีอะไรให้ดูครับ ชั้นนี้ก็เป็น คล้ายจุดชมวิวนะครับ มันไม่มีอะไรนะครับชั้นนี้ น้ำสดอันนี้ก็จะเป็นอ่า ฮิโนกิคอฟฟี่ครับ บริการขายกาแฟที่นี่นะครับ ขายจะใช้บริการ ก็ที่นี่ครับฮิโนกิ คอฟฟี่นะครับ หาจุดดูส่วนอื่นๆครับ ส่วนด้านล่างก็เป็นแมวครับถ้าเป็นแมวแมวฝักให้โชคนะครับเดี๋ยวจะไปดูกันครับ นั่นครับตัวค่อนข้างใหญ่ทีเดียว เห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปใกล้ๆครับ เหมือนแมวให้ แมวฝากให้นางฝักให้โชคนะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวเราจะเดินไปดูใกล้ๆนะครับ ก็จะ อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆสะพาน สะพานที่ข้ามไปสะพานปลาครับปลาคาร์ฟตัวเล็กๆครับตรงนู้นจะเป็นสวนดอกไม้นะครับ นี่ครับผม นี่ครับเราจะเห็นแล้ว นี่ครับ นี่ครับเป็นแมวฝักให้โชคครับ ครับ ตัวค่อนข้างใหญ่ทีเดียวครับ โหสูงประมาณ โอ้โห ยี่สิบเมตรได้ครับสูงทีเดียวครับนี่ครับ ไกลๆแล้ว เนี่ยครับ นี่ครับ ค่อนข้างเยอะเลยครับ ก็น่าจะเป็นจุดที่เขามาถ่ายรูปกันค่อนข้างเยอะนะครับ นะครับบริเวณโดยรวมก็จะเป็นว่ารอบ ที่นี่ครับฮิโนเกะเลย ฮิโนกิแลนด์นะครับ สถานที่ท่องเที่ยวที่เขามาถ่ายรูปกันบรรยากาศแบบญี่ปุ่นนะครับ อยู่ที่บ้านเรานี่เองนะครับ รอบๆครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งเขาเรียกว่า เจแปนทาวน์นะครับ นี่ครับ จะมีรูป ศาลเจ้าของที่ญี่ปุ่นด้วยนะครับ แล้วก็รูปเมือง นี่ก็คงเป็นภาพที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ นี่ครับ น่าจะเป็น อันนี้ก็จำลองคล้ายๆที่กดน้ำครับที่ญี่ปุ่นนะครับ นี่ครับ เจแปนทาวน์น่าจะ ขึ้นไปดูข้างบนได้นะครับครับ แต่ว่าเราไม่ขึ้นดีฝ่านี่ครับ เป็นรูป เมืองสไตล์ญี่ปุ่นครับครับ นี่ก็มีจุดหนึ่งครับ อันนี้เขาห้ามเข้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่าจะเป็นห้องน้ำแล้วก็ ทางออกนะครับ นี่ก็คือเนี่ยตัวตอนนี้มีหนึ่งตัวด้วยนะครับ อ่า อ่าเป็นอ่าเขาเรียกว่า โทโทโทโร่สตอรี่นะครับเป็นการ์ตูนยอดฮิตของ ญี่ปุ่นเรื่องหนึ่งนะครับ โทโทโร่สตอรี่ครับ ฮิโนกิแลนด์ก็จะ ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครจะมาเที่ยว เมืองสไตล์ญี่ปุ่นก็ ที่นี่เลยครับที่หนึ่งที่หนึ่งโกกิแลนด์ ครับ ที่เชียงใหม่นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ